สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆทางห้อง YouTube แอด Khitlenlen นะครับ ก่อนอื่นมาเข้าคำเตือนกันก่อนนะครับคลิปวิดีโอนี้เป็นการคิดสถิติย้อนหลังของตัวเลขที่ออกผลรางวัลไปแล้วโปรดชมเพื่อความบันเทิงและเพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์เท่านั้นนะครับที่ชอบผลงานกดติดตามได้ทางห้อง YouTube แอด Khitlenlen นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับท่านท่านสมาชิกครับไม่สนับสนุนการกระทำใดๆที่ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็โชคดีมีโชคตลอดไปจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับผม ครับก็มาเจอกันอีกเป็นคลิปแรกนะครับประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็เมื่อวานนะครับผลรางวัลก็ออกไปแล้วนะครับเลขสามตัวบนออกที่ หก สี่ สอง แล้วก็สองตัวล่างออกที่ ศูนย์ เก้า นะครับก็คิดเล่นก็ดีใจนะครับสำหรับท่านสมาชิกที่ถูกรางวัลท่านใดไม่ถูกรางวัลก็ไปลุ้นตามกันต่อนะครับในงวดถัดไปนะครับก็เลขผลรางวัลออกไปแล้วนะครับผมสำหรับงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผลงานของสถิติย้อนหลังนะครับที่เดินใช้ได้นะครับเผื่อที่เล่นให้ท่านท่านสมาชิกได้พิจารณาดูนะครับ สำหรับคิดเล่นนะครับทำไว้นะครับก็ออก แปด หก เจ็ด นะครับ ศูนย์ สาม วันที่ สิบหก มีนาคมนะครับก็ออกเข้าที่ เจ็ด หก นะครับเข้าเป็นตัวกลับนะครับ สูตรคิดเล่นนะครับจะเป็นสูตรไปกลับนะครับ แล้วก็สูตรตรงโต๊ดนะครับสำหรับท่านสมาชิกให้ดูไว้นะครับ สิบหก มีนาคมมาครับถัดมาครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับก็เข้าที่ หนึ่งแปด นะครับออก หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เข้าวิ่งที่แปด นะครับแล้วก็ อันนี้เลขบนนะครับเฉพาะเฉพาะเลขบนนะครับก็เข้าเลนที่ ตัวตัวรองนะครับที่หนึ่งแปดนะครับท่านสมาชิกครับ ออกหกหนึ่งแปดครับสำหรับงวดนั้นถัดมาครับ งวดนะครับประจำวันที่ สิบหก เมษายนนะครับก็เข้าเป็นชุดเต็มนะครับเข้าที่เก้าหนึ่งนะครับหนึ่งเก้านะครับ เลขออก เก้าหนึ่งเก้านะครับอ๋อหนึ่งเก้าหนึ่งดิ อ่าเก้าหนึ่งเก้าครับท่านสมาชิกครับห้าแปดถัดมาครับ งวดปัจจุบันนะครับที่เพิ่งผ่านมานะครับก็คิดเล่นอ่าก็ให้ไว้นะครับเลขออกที่หกสี่สองศูนย์เก้านะครับ ก็เลขในส่วนของชุดบนเต็มนะครับก็จะมีสี่สองนะครับอยู่ในชุดบนเต็มนะครับให้ไว้ไปกลับนะครับ สำหรับ ชุดเน้นนะครับชุดเน้นก็ให้เน้นที่สองสี่หกนะครับเออสองหกสี่นะครับแล้วก็บนก็เด่นวิ่งหกนะครับสี่หกวิ่งหกนะครับก็ชุดนี้เข้าแล้วก็สองตัวล่างครับก็มีตัวกลับก็คือสองสี่นะครับ ก็คิดเล่นอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเป็นชุดไปกลับนะครับ ถัดมาครับ ก็จะเป็นในเลขดับหลักร้อยนะครับไอ้แปดก็ยังเดินดีอยู่นะครับเลขออกหก สี่สองนะครับก็แปดดับหลักร้อยก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวในงวดถัดไปเราจะได้ประตามกันต่อนะครับสำหรับดักดับหลักร้อยนะครับของ Khitlen นะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นเลขดับสิบหน่วยนะครับงวดที่แล้วไว้ให้ห้ากับแปดนะครับเลขออกหก สี่สองนะครับก็ยังเดินดีอยู่นะครับ ในสอง สองสูตรนะครับสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะครับ ให้ไว้ที่ห้ากับแปดนะครับ สูตรสองนะครับท่านใดสนใจเป็นดับร้อยสิบหน่วยก็ได้นะครับ มีผิดอยู่งวดเดียวนะครับถัดมาครับดับล่างนะครับให้ไว้ที่แปดนะครับ ให้ไว้ที่แปดเลขออกศูนย์เก้านะครับ ก็ยังเดินดีอยู่นะครับผิดไปงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ก็กลับมาเดินต่อนะครับสำหรับเลขดับล่างของ Khitlen นะครับ ก็มาดูนะครับในส่วนของ เลขนะครับ ชุดเต็มล่างนะครับชุดเต็มล่าง Khitlen ต้องขอโทษท่านสมาชิกด้วยนะครับ Khitlen เขียนเลขผิดนะครับจริงๆ Khitlen จะตัดเลขสองออกนะครับ เป็นเลขเก้านะครับ จะเป็นศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า หก เจ็ด เก้านะครับ แต่ ด้วยด้วยด้วยความไม่มีดวงนะครับก็เลยทำให้ไม่มีเก้านะครับแต่พอมาเป็นเลขเด่นล่างนะครับให้สามเก้านะครับวิ่งสามนะครับ Khitlen เน้นสามเก้านะครับจริงๆ Khitlen เน้นเก้าหลักหน่วยนะครับ ไม่ไม่ทราบไปเขียนยังไงครับเลขสองมายังไงไม่รู้งงครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ผ่านไปแล้วนะครับก็ไว้กันงวดหน้าแล้วกันนะครับค่อยว่ากันใหม่สำหรับห้อง วี วี ไอ พี นะครับ เดี๋ยวดูเลขก็จะงงนะครับว่าทำไมตัดไม่เหมือนกันนะครับสำหรับเลขบนนะครับก็รีวิวกันดูนะครับบนเด่นตามนี้นะครับ ก็ไว้ติดตามกันใหม่นะครับในงวดหน้าเดี๋ยว Khitlen จะเชิญลง ให้ท่านสมาชิกได้ รับชมแล้วก็ให้ท่านสมาชิกได้เผื่อนำไปติดติดตามและนำไปใช้ได้นะครับขอบคุณทุกท่านครับท่านสมาชิกครับขอบพระคุณอย่างสูงครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมครับ